สวัสดีครับท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญชาแนลจะพาท่านผู้ชมไปดูเหรียญ พ.ศ. ผลิตน้อย หายากชนิด 5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก แบบหนา จะพาท่านผู้ชมไปดู อันดับแรกนะครับ จะให้ท่านผู้ชมดูความหนาก่อน ด้านขอบนะครับ จะเป็นฟันเฟืองสีทองแดงนะครับ ฟันเฟืองสีทองแดง ด้านหลังจะเป็นรูปวัด คำว่าประเทศไทยแล้วก็ พ.ศ. 2546 เหรียญ 5 บาทรุ่นเก่า พระเศียรเล็กปี พ.ศ. 2546 เป็น พ.ศ. ผลิตน้อยนะครับ จำนวนการผลิต 182,000 เหรียญ ถือว่าผลิตน้อยมาก แต่ก็ยังพบเจอเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ เหรียญปี พ.ศ. 2546 ชนิด 5 บาท ปีผลิตน้อย มีราคาซื้อขายกัน ตั้งแต่ตอนแรกราคาซื้อขายอยู่ที่เหรียญละ 400 บาท ต่อจากนั้นมาก็มีราคาลดต่ำลงเหลือ 300 บาท ณ ปัจจุบันนี้ลดลงเรื่อยๆ ปัจจุบันเหลือราคาเหรียญละ 200 บาท นักสะสมในวงการเหรียญช่องหลายๆช่อง พ่อค้าซื้อมาขายไป เขาประกาศรับซื้อ เขาก็ต้องดูสภาพ ตามสภาพ สภาพเหรียญนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 300 บาท ซึ่งถือว่าสภาพผ่านการใช้ สภาพไม่สวยนะครับ ถ้าสภาพสวยก็จะ ได้ถึง 400 บาทเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านมีหรือว่าท่านเจอ ชนิด 5 บาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก แบบนี้ แล้วก็ปีพ.ศ.นี้ ปี พ.ศ. 2546 เก็บไว้เลยนะครับ มีราคาในอนาคตแน่นอน ถ้าสวยๆ ท่านก็อาจจะได้ราคาแพงขึ้น เหรียญปี พ.ศ. 2546 จะมีสองแบบ แบบนี้มีเส้นหน้าบอนะครับ แบบนี้มีเส้นหน้าบอราคาถูก ถ้าแบบไม่มีเส้นหน้าบอนะครับ ราคาหลักพัน ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมนะครับ สำหรับเหรียญผลิตน้อยหายาก แต่ราคาถูก คลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญชาแนล สวัสดีครับ